ชิ้นสเปรย์แอลกอฮอล์กระเป๋าผ้าสวยนะคะ โชว์กันหนำใจแล้วนะ อยากได้รีบส่งกันเข้ามาไม่มีลิมิต
สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาทำความรู้จักกับ กับเพื่อนๆคอกาแฟทุกท่านนะครับ ผมมีกาแฟ ผมก็ทานกาแฟมาหลายตัวแล้วนะครับ ผมไม่ได้มากาแฟตัวนี้ยี่ห้อใหม่ของ A Icon นะครับ เออของของ B Icon นะครับ ผมก็ลองมารับลองทานดู รู้สึกว่ากาแฟเขา รสชาติดีมากเลยครับ มีส่วนประกอบตั้งหลายอย่าง ที่เขาระบุไว้ในข้างหลัง ไอ้ ฉลากนะครับ อยากให้เพื่อนมาลองทานกาแฟยี่ห้อนี้ดูนะครับ เป็นแค่ยี่ห้อของใหม่ เปิดตัวใหม่ของบริษัทเอคอนนะครับ ทานแล้วจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับ มันมีกาแฟนี่มีส่วนผสมที่ทำให้หลายอย่างที่เราเห็นว่าน่าจะมีคุณประโยชน์กับทุกท่านที่บางคนที่บางท่านที่ มีโรคเบาหวานและโรคความดันนะครับ มันช่วยลดความดันและเบาหวานนะครับ ผมคนหนึ่งก็เป็นเบาหวานและเป็นความดันอยู่เหมือนกันก็เลย ลองทานดูรู้สึกว่าทานมาได้เลยสักสองสามวันแล้ว รู้สึกอาการรู้สึกว่าปวดหัวมึนหัวที่เป็นความดันก็จะ เบาบางลงนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ทานกาแฟอยู่แล้วปกติคอกาแฟอย่างผมนะครับ มาร่วมมาทานนะครับ ได้รู้ว่าเราไม่ได้กาแฟได้กินแต่กาแฟให้เรานิโคตินเข้าไปอย่างเดียวนี่มีส่วนผสมที่ ให้เรารู้สึกว่าอาการที่เราป่วยจากโรคเก่าที่สะสมมานานได้ดีขึ้นมาบ้าง การทานกาแฟทุกคนก็รู้นะครับ ว่าทานแล้วมันมี ผลกับร่างกายยังไงมั่ง แต่ถ้าเราทานแล้วมีผลร่างกายทางที่ดี แล้วก็สมควรที่จะมาสนับสนุน รับทานกาแฟยี่ห้อตัวนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตัวนี้นะฮะนี่ข้างหน้านะครับ ด้านหลังเขาจะบอกประกอบด้วยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด สามสิบหก อย่าง ซึ่งประกอบด้วยสารที่สกัดจากสิ่งมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ กาแฟก็รสชาติดีนะครับ ของแบบนี้มันบอกไปไม่ไม่ไม่ทานเองไม่รู้นะครับ ต้องทานด้วยกับท่านตัวท่านเองนะครับ ก็อยากเรียนเชิญท่านกาแฟคอกาแฟทุกท่านนะครับ นะครับ ลองทานดูนะครับ ยิ้มดียังไงก็ท่านก็ได้รู้กับตัวเองนะว่ากาแฟอย่างไหนที่ทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้น บางครั้งอะคนเรามันมีโรคที่ติดตัวเรามานานตามอายุขัยของแต่ละท่าน ก็อยากให้ลองทานดูมันจะลดความดันลดเบาหวานอย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับ อย่างไรก็ยังดีกว่าเราทานกาแฟเปล่าๆโดยไม่มีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มาช่วย รักษา ไอ้ โรคภัยไข้เจ็บของเราตัวนี้นะครับ อยากนะครับเรียนเชิญ เชิญท่านมาทานกาแฟตัวนี้ลองดูนะครับก็จะไม่ผิดหวังครับ เชิญครับ
คนที่เคยดูแลครอบครัว จะกลายเป็นคนที่ครอบครัวต้องมาดูแล